สวัสดีครับนักเรียนทุกคน มาพบกับคุณครูโสฬสลีลาวัฒนานะครับ ตอนนี้หลายๆคนเรียกครูหมาไปแล้วนะอ่ะเดี๋ยวครูขอเปิดเพลงสักนิดเพื่อให้มันชิวๆนะครับ ก็ช่วงแรกของการเรียนครั้งที่สองนี้เรามาเฉลยการบ้านกันก่อนนะครับ หลายคนบอกครูทำไม่ได้ เฮ้ย เป็นลูกศิษย์ครูแล้ว เป็นเด็กสตพแล้ว อย่าพูดว่าทำไม่ได้ครับ ให้พูดว่าลองผิดลองถูกนั่นแน่ ลองทำดูก่อนนะครับทำได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะอ่ะลองมาดูนะครับ การบ้านมาเฉลยนะครับ มาดูแนวทางกันสิทำยังไง อันแรกเนี่ยเราให้เรียงลำดับของกิจกรรมใช่ไหมครับ ว่ากิจกรรมไหนทำก่อน ซึ่งให้เขียนเป็นผังงาน การเขียนผังงานนั้นต้องมีสองส่วนที่ต้องมีแน่ๆ ได้คะแนนแน่ๆ คือเริ่มต้นกับแน่นอนตรงนี้อะไร ใครตอบได้ มีเริ่มก็ต้องมีจบนั่นเอง มีคบก็ต้องมีจาก <laughs> เพราะฉะนั้นคบแล้วก็อย่าเลิกนะครับ นั่นแน่ เริ่มต้นเนี่ย เริ่มต้นเนี่ยทำอะไรก่อนดีล่ะ มีรดน้ำต้นไม้ ทำความสะอาดบ้าน ใส่หน้ากาก ไปซื้ออาหาร เรียนออนไลน์ เล่นเกม มีใครตื่นมาเล่นเกมอะไรมั่ง ยกมือเลย โอ้โห เป็นไง เก้าคนแรกเลยครับ ลืมตาขึ้นมาดูโลกแต่ละวัน สิ่งแรกที่หยิบไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากโทรศัพท์มือถือใช่ไหมครับ มีใครเป็นแบบนี้มั่ง ตื่นมาหยิบโทรศัพท์มือถือก่อนเลย เช็ค เช็ค TikTok ก่อนเลย เช็คเฟซ เช็คไลน์ก่อนเลย ครูเนี่ยก็คนหนึ่งนะครับ แต่ว่าครูหยิบขึ้นมาเพื่อเช็คข่าวนะครับ ก็จะว่าก็ไม่ได้ มันเป็นปัจจัยของมนุษย์ไปแล้วนะยุคนี้นะครับ ทั่วโลกเขาก็ทำกัน ดังนั้นปรับตัวดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเล่นเกมแต่เช้าเนี่ย แหม มันน่าเสียดายเวลานะครับ หนึ่ง หนึ่งทำอะไรก่อนดีอ่ะสมมุติว่า สมมุติว่า มีใครตื่นมาปุ๊บ เรียนเลยไหม เรียนออนไลน์เลยไหม ก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าข้อห้ามาก่อนเนี่ยแปลว่าตื่นมาเนี่ยเก้าโมงแล้วใช่ไหมต้องเริ่มเรียนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ทัน อ่ะ สมมุติว่าตื่นมาปุ๊บ ตื่นมารดน้ำต้นไม้ก่อนแล้วกัน นี่รักต้นไม้นะครับ รดน้ำต้นไม้ จะเขียนด้วยละ เขียนว่ารดน้ำต้นไม้ก็ได้ครับ เขียนว่าหนึ่งก็ได้นะครับ รดน้ำเสร็จแล้วก็ อืม บ้านมันยังรกอยู่ เก็บบ้านซะหน่อย ทำความสะอาดบ้านนะครับ จากนั้นก็มาเริ่มเรียนออนไลน์เบอร์ห้าก็ได้นะครับ แล้วไงต่อ เรียนเสร็จมันเครียด เล่นเกมซะหน่อย เล่นเกมเสร็จปุ๊บ ก่อนไปตลาด อันนี้สำคัญนะครับ จะไปซื้อข้าวมากินเนี่ย ต้องใส่หน้ากากอนามัยก่อน แล้วก็ไปซื้ออาหารที่ตลาดนัด เพิ่มสี่อีกอันหนึ่งนะ สามบวกสี่อย่างนี้ จริงๆสี่ต้องอยู่ข้างล่างนะครับ อ่ะ สี่ต้องอยู่ข้างล่าง สาม สี่ แล้วก็จบ หนึ่ง สอง ห้า หก สาม สี่ ไม่ต้องเหมือนครูก็ได้นะครับ แต่ที่แน่ๆ ก่อนไปตลาดต้องใส่หน้ากาก ผังงานเนี่ยมันปรับได้นะครับ แต่ว่าถ้าผังงานที่อยากได้ผลลัพธ์เหมือนกัน ก็ต้องเขียนผังงานแบบเดียวกัน ผลลัพธ์ก็จะเท่ากันนั่นเอง เป็นไงข้อแรกไม่ยากใช่ไหมข้อสองดีกว่า ใส่หน้ากากผิดวิธีนะข้อสองเนี่ยให้บอกเหตุผลในการเรียงลำดับกิจกรรมนะครับว่า อะไรเหมาะสมที่สุดนะ อันนี้เนี่ยของใครของมันตัวอย่างเช่นเริ่มต้นเมื่อกี้บอกว่ารดน้ำต้นไม้ก่อนใช่ไหมครับก็เขียนว่ารดน้ำต้นไม้เพราะ เพราะว่าการ ต้นไม้เนี่ย ขาดน้ำไม่ได้นะครับเราต้องรดน้ำทุกวัน หรือว่าการรดน้ำต้นไม้ในเวลาเช้าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม กับการเจริญเติบโตของต้นไม้ก็ได้นะครับเพราะมันขาดน้ำมาหลายชั่วโมงแล้วใช่ไหมครับทั้งคืนแล้ว ต่อมาทำความสะอาดบ้าน เพราะว่าการทำความสะอาด บ้าน ทุกวันในเวลาเช้า ทำให้สมาชิกในบ้านเนี่ยมีสุขอนามัยที่ดี ก็เขียนไปนะครับสุดท้ายแล้ว จบที่อะไรเมื่อกี้เราจบที่การไปซื้ออาหารที่ตลาดใช่ไหมครับก็เพราะว่า เนื่องจากทำกิจกรรมทั้งหมดแล้วเกิดความหิวก็ไปทำกิจไปซื้ออาหารที่ตลาด แต่ว่าใส่หน้ากากอนามัยก่อน แล้วก็จบนะครับก็มีเริ่มต้นแล้วก็มีจบ เขียนอธิบายมานั่นเองครับ อันนี้ก็ชิวๆมาที่มันไม่ชิวดีกว่านี่เป็นข้อกังขามากเลยเกมพิเศษนะครับเพื่อรับบัตรอีสปอร์ตใช่ไหม มีคนอยากได้หลายคนเลยอ่ะอันนี้มาดูกันนะครับเกมนี้ทำอย่างนี้ ย้ายก้านไม้ขีดไฟสองครั้งให้ได้จำนวนมากที่สุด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  มันย้ายยังไงวะเนี่ยครับ ห้าศูนย์ศูนย์แปด ห้าพันแปดใช่ไหมครับย้ายยังไงล่ะครูมันไม่เห็นจะได้เลยอ่ะ บางคนได้ เก้าพัน มั่ง บางคนได้ หกพัน มั่ง แต่ครูเนี่ย ทำได้ต้อง เก้าหมื่น เลยนะครับต้องคิดนอกกรอบนิดนึง ไม้แรกเอามานี่มับปั๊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 บแวบ นี่อย่างนี้ ส่วนไม้ที่สองเนี่ยเอามานี่ปุ๊บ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 แวบ นี่ ได้เป็น เก้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด เก้าหนึ่งหนึ่ง แปดแปด มีใครได้แบบนี้บ้างเก้าหมื่นได้เก้าหมื่นนะครับถ้าใครตอบได้อย่างนี้มารับบัตรอีสปอร์ตไปเลย อย่าโกงนะอ่ะ ก็ เฉลยการบ้านเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาพบกับแขกรับเชิญพิเศษในวันนี้จากประเทศประเทศอะไรไม่บอกนะครับ เดี๋ยวมาพบกันต่อในคลิปสองนะครับยังไม่จบนะอันนี้เฉลยการบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวมาคลิปสองมาพบกัน วันนี้ครูขอตัวไปก่อน ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม